สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้ยินข่าวว่าทีมงานสิไปหาแรงบันดาลใจ หาเอียน เฮาสินำไปว่าไปหม้องใด เห็นแต่สนอยู่ทางพู้นนั่นย่างไป
เป็นยางไปก่อนแล้ว
ย่างไปแล้ว
ตามไปเบิ้งครับ เอ๊ะ
ห่วยฮ้อนแดดนี่
ใส่ละมาใส่กันแล้ว
น้องใดบ่เพิ่นว่าใกล้ๆนี่พะนะโอ๊ย
เห็นมา
เห็นบ่
เป็นตาได้บ่มื้อนี้
โอ้ อันนี้ มือฉมังไปหาเอียนยามใดได้ตลอดรุ่นน้อยร้อยคือ
หากินหมันคนมื้อนี้
เห็น หาประมาณ
แก็บแตกเป็นเรี่ยวแรงกันบ่
อืม พูน เห็นแต่สนย่างกับบ่ท่าเฮา พูน
น้ำมายัง
ยามอยู่พุ่นแล้ว
น้ำมายัง
เอาขึ้นมา เร็ว เอาขึ้นมาเร็ว ขอมือหน่อย มือมา สวัสดีก่อน มือมาก่อน เฮ้ย มา
ไป ถึงแล้วครับ ถึงหมายแล้ว
โอ้ แต่กันหนึ่งมันนำมาเนาะ
ถึงหมายแล้วครับ
เห็นปะ
อาจารย์แทนครับ
มาได้แล้วเจ้าไปคุยไปหลาย
เป็นตะคือบ่ครับมื้อนี้ เป็นตะคือบ่มื้อนี้
ละไปคุยไปหลาย
โอ้ย น้ำมา
ก็หาหูเอียนอยู่ทาง เรียกว่าบ่ไกลค่ะเป็นหอบ
อาจารย์ตุ่นเจอรูไหมครับ หารูบ่เจอติ เอามือค้ำเบิ้งตัว
มาโจกเบิ่งดู นิ้วสองนิ้วสี่อะโจกลงไปดู เคยเห็นบ่ นิ้วชี้อ่ะเธอนิ้วกลางอย่างเงี้ยจกรูลงไป เคยทำหรือเปล่า
พ่อหรอบ่
เอาเอาเอาแม่มึงแม่มึง
สะใหญ่ครับ เป็นตามีปลาอยู่แต่ว่า
พ่อไม่ดีเลย
แท่นสิมีฝีมือบ่ครับเท่านั้นล่ะ
สิบแปดน้องแล้วว่าได้ได้พ่อโตอยู่ ได้กินแรงง่ายบุ๊กแรงหากระเป๋า
น้องเป็นตามีปลาอยู่แต่ว่าแท่นทั้งสี่ ฝีมือว่าถึงหรือมั้ง ปลานิ่นบ่ อ๋อ
หาปลาข้อไปต้มสมแกงส้มอยู่นะวะ เบิ่งเบิ่ง ไปหาพอมันแล้วอยู่พุ่นผักมากันหนึ่ง ไปให้กำลังใจพออยู่ทางพุ่น
เอามัน ไต่น้ำบ่แท่น บ่คลองบ่
เมื่อย
เอาก็ย่างไม่ไกลหนึ่ง
เฒ่าแล้วไหมขึ้น ย่างขึ้นว่าหันกับหอดกับสิบ่รอด เมื่อยไหม
เป็นมากันหนึ่งเนาะ
มาเด้ง มาเด้ง ตัวโยนลงน้ำดูมันว่ายน้ำเป็นบ่วะ แน่ อิหยังมึง นะ ตรงนี้
ดึงดึง
มีได้พ่อหู้บ่ล่ะลูกพี่
มันเคยมีอยู่บ่อาจารย์ต้น สระนี่ มันอยากเล่นน้ำเนี่ยนี่น้ำมันอยากเล่นน้ำ
เอามันลงไปอาบน้ำด้วย แม่มันเมื่องานแล้วว่าไง คนติ๊ก มันก็นึ่งน้ำ พรไปแล้วทางผุน พรไปหาเอียนมันก็ไปซอยหาเอียนน้ำพอมันเด้ คนน่ะ
บ่มีหมูเล่น แลนมานำมัน
มันหาคนถือกเด้แม่มันเมื่อเฮือนแล้วเด้
โอ้ยฝาดคิดว่า เห็นเนาะ นะ
หนองน้ำ
เราบ่เป็นแต่มีปลาวะ
มันก็เย็นดีอยู่เด้
มันก็หาสาดกับหมอนมานอนอยู่ตัวแรง
เริ่มถือสาดมากเลย ว่าหันก็ได้
นั่งพอพูดถึง โอ้ย
ไปอีกแล้ว
ขาวๆนั่นไม้อันไส้หนูเนี่ย เห็นไหม มือปลาผม พกจักเนี่ย
มันไปซอพรแล้วว่าแท่นโยนมันลงน้ำหัน
ที่ลายไปนี่เนาะ
เย็นเหลือ
แท้แท้แท้อ้วนแท้อ้วน ไอ้น้ำ
โดนน้ำแล้วหนึ่งเพราะว่า
วัดเบิดเดียด
เบ็ดเบ็ดติดเบ็ดของเอ้ยลง
วัดเบิดเดียดว่าเป็นปลากินนั่นวะ นี่ไปเตี้ยของ
<laughs> ติดต่อติ โอ้ยว่ามันปลาคอใหญ่
ปลา ตัว
เปิด
มันแม่แม่ละเอาที่บอกขึ้นอยู่
บอเพิ่นเอาลงเว้นของเพิ่น
มันคลองอีกแล้ว
สิไปทางพุ่นของหัวพญาตุนซะ บล็อกใส่หัวซะล่ะ
ยังปิวอ่ะ
มาแล้ว โดดโดงโดงมาแหละ คุณ มาแล้วบักมากระหนึ่ง เออ คุณน่ะ โหทางไปเถอะเด้
คือการย่างไปดอกทาง
อืม
เดี๋ยวหน่อย
มึงเอา เอาเอา เอาเอา
ถึงใหญ่
อิหยังเหรอมึงวะนี่
เหยียบน้ำ
อะไร
ใหญ่
<laughs> เอาเลียตีนแล้วบัดนี้
ดึงดึงดึงโอ้นั่งเขียวเลย
อันนู้นหาเอียนนะครับ ไปแกล้งมัน
มาพี่พี่ลูก แค่จับมันดู
มันหูแล้วมันบ่โง่ดอก บ่ยอมไปอ่ะ
เดินอยู่ใช่
มันก็นึงนึง ไปหาเขาไหม <laughs> มันหูแล้วมันหูแผนแล้วว่าไปหาดอก
เอามาเดี๋ยวน้ำมา ขอน้ำแข็งโป๊กเลยไม่ไปเลย
อืมบ่ไปเลย เอ้ยมึงจับมันดู
มามาไปละ
ขึงแม้มันขึงแม้
อืม
ไปหาเฮ็ดมันไปหาเล่นพุ่นเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
บาด ปอแข็งแรง
เอา มึงก็ขึ้นไปได้ เฮ้อพ่อยังวะนี่ งูบ่เอานะมึงเด้อ
เป็นอย่างบุ
เออ
มันดีดวะ มันดีดวะ
เออ
เออ
โดดหนี้คือน้องนะ ไปไปหาเมื่อบ้านพุ่นอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเหยื่อแล้วครับผม
ว่างันไปยังคือได้เปลี่ยนเงีย
มันบ่กินครับกับมันของ
<laughs> สิได้แล้วแรงบ่เฮามื้อนี้
ทำไมครับ อุตส่าห์ซื้อมาปล่อยไว้ตัวบักใหญ่
แต่ว่า
ผ่านมาหลายมือแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
สามสองแหลม
เงียเงีย
นี่ยอมแพ้
อันนี้บ่แม่นสามสองแล้ว อันนี้สิบ สิบสิบสิบ
เป็นผู้วานเฮียดู
มองเนี่ย
มันมีปลาอยู่ไสต้องมีแท่นแม่นบ่
แม่น
มื้อนี้สิพลาดบ่
ผาด
มื้อนี้บ่พลาดแม่นบ่
ถาเบิ่งเด้อว่าสิเป็นคือข้าวเพิ่นว่าว่าเพิ่นมื้อหากับข้าวให้แลงพะนะ ว่าแม่นสิไปแล้วตลาดอีกบ่มื้อนี้ ทางพุ่นก็ งมๆซาวๆน้ำหู พุ่นน่ะจอบหาหูอยู่ทางพุ่น จิตตกหัวป๊อก
ไปสิ
ไล่ใกล้แล้ว
ไปเลยไกล
ไปไกลอ่ะ ว้ายอย่าเลยใกล้เขา อืมเลยใกล้คน
<laughs> บอกมากะนึง
โอ้เดี๋ยวได้ ได้คาบได้โอ้เดี๋ยวน่ะ
เรียบร้อย
คาบถือว่าเด่น นี่ไก่บ่ห้องน่ะนี่คาบถือแล้วนี่
ตายแล้ว
เต็มเต็มแล้ว
ขาดแล้วนะฮะ
ขึ้นมาน้ำ
เอาว่ามัน
มันดังเอี้ย
ใกล้เพิ่นไปแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว
เออเต็มเต็ม
ใส่ล่ะบัดนี้
มันปล่อยมันขาดถือแล้วมันปล่อยมันหัน
บอกมากะหนึ่งไปสั่งวิกรรมอีหยังอีก ใส่ล่ะ
ปล่อยมันบ่หันปล่อยมันเด่นอยู่นี่มันหัน
ใส่ล่ะ
คาบได้เหรอข้างต้นต้นต้น
เออ
เนี่ยเนี่ย
เออ เออ บ่มีหูเลย อ้อมซ้าเนี่ย
มันเป็น ดินเห็นไหมวะ
ดิน
ดินอะไรวะ
ดินร่วนปนทรายเหรอ
มันเป็นดินเนี่ยเนี่ยมันไม่ค่อยอยู่
อยู่ล่าง
มันเป็นลูกรัง
ดินร่วน ดินลูกรัง มันบ่อยู่มันต้องอยู่ดินเหนียวจั่งซี้เด้อ
โอ้กุ้งปล่อยหลายแฮง
ดินเหนียวดินร่วน
เอาสอนกุ้งไปกินไหมเฮา
โดดงามงามอยู่
ใส่ล่ะ
เมียเมีย
สอนกุ้งไปคั่วกินเปียงล่ะ แต่ว่า
ใต้น้ำใต้น้ำบ่บ่บ่กินบ่บ่บ่งัดเลยบ่จ๊ะ บ่
เป็นใต้น้ำ
ตีจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายแล้วก็แล้ว
วะแต่ประมาณ
แต่ว่าที่แน่ๆพุ่นละ บักมากกันหนึ่งเอาไก่เมื่องานแล้ว
ได้ไก่
ได้ไก่เมื่องานแล้ว
ไกลเราไป
ได้เบียกอ้อมไก่แล้วเฮามื้อแลง ปิ้งไก่ล่ะโตอยากกินต้มไก่วะ
หาไกลหรอ
ไปนำหาไก่ตัวมันไปเอาไก่ขึ้นเหรอเมื่อเมื่อเมื่อไปเบิ่งบักกันหนึ่งมัน
ฮะ
โอ้ยมันขาบไปเลยเมื่อกี้
วายุเหลือมันก็เป็นแบบนี้เลย
บ่ได้หาปลาแล้วนำไปเบิ่งไก่ให้เพิ่นก็เด้อบัดนี้ เดี๋ยวเมื่อกะทันหัน ปลาบ่ได้ซิด เอียนก็บ่ได้ ใส่ไว้ กินต้มไก่แทน บักมากันหนึ่งมันจัดการ ตายแล้วบ่ เตี้ย ใส่ บักมากกันหนึ่งมึงมึงมึง ล่ากูเสียเงินตัวนี้ เอาไปคืนเพิ่น นี่นี่บักนี่ละมึงว่างหันนี่
อ่ะหมอเนี่ยเลยว่า
ใส่ ใส่เบิ่งดูมันเหย่าบ่เอาไปคืนเพิ่นมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยเก่งเหลือเกิน
ปล่อยไปละครับหัวไปเลย
ขาบเลย
เป็นยังวะ
นี่มันขาปีกไปเลย
เออเล่นหมด
น้อย เรียนมัด
ปา ด
ครับ
ตัวว่างหันน่ะแลนไวๆไปนั่นน่ะ ไปเลยมึงกลับบ้านเลยไอ้นี่ ไปทำร้ายเพื่อนเดี๋ยวเถอะ
ถือกิน
<laughs> ไปกลับบ้านมา
คนติดบาท
เป็นยังไงคนเก่งเลย
ไปมึงดู
นี่มานี่
มากันนะ นี่น้ำเพื่อนไปยังมาพี่ เอ๊
มานี่มานี่
เก่งอีหลีมึงนี่
บ้างอย่างนี้อย่างมันต้อง
ไปเมื่อเมื่อ บักหามากะหนึ่งมันเฮ็ดแผนเฮาล่มแล้วเมื่อบ้านถอนตัวบัดนี้ บ่ได้ฮอดป่าเอียนก็บ่ได้ อย่า อย่าได้เสียค่าไก่อยู่เด้อ
เรียนอะไร
เอาเอา ไล่กันแล้วบัดนี้
ไปเลย
มาเดินมา กลับบ้าน ไปแล้วไก่
เรียน
มึงนี่มึงนี่เดี๋ยวเดี๋ยว เออ หุ่นไก่กลับบ้านแล้วพุ่นนะ แล่นเขาบาดยังไววะไปใส่ละล่ะ ปูนพุ่นนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ บักมันกันหนึ่งทำแผนล่ม ไม่ได้ไก่ไม่ได้ปลาแล้วก็ไม่ได้เอียน ได้เมื่อบ้านเฉยๆโดยไม่มีอะไรเลย ได้ ได้ไก่กลับบ้านได้นำไก่มาคืนเพื่อนพี่น้องเอ้ย เอาไว้คลิปหน้า สิไปหาหยังสู้กันกินอีก ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ ฝากติดตาม ช่องโปรดิวเซอร์น้ำนะคะ แล้วก็ฝากฟังเพลงของออยแสงสิน ถอยออกมาด้วยนะคะ คลิปนี้จบแค่นี้ถึงทุ่งนาแล้ว สวัสดีค่ะ
เขียนใส่ปกเลย
บักสามสองสิบ <laughs> สามสองสิบบางได้เพื่อนได้ปะป่า
ไก่
<laughs> เกือบได้ใจค่ะไกลเนาะเฮาเนาะ
บอกว่ากระดึงดึงดึง
สุดๆเลย
ดื้อแห้ง
เดือเดือเดือยอมรับยอมรับเว้ยแต่มันเก่งดิมันหาไก่ได้เป็นโตหุ่นดิ
ไปดอกไปดอก
ได้ยินได้ยินเสียงแอ๊ดเลย
<laughs>
เรียบร้อยเลย
เออ โอเค หาอย่างต่อบุมือหลังมืออื่นหวัดดีบ๊ายบาย